เยอะเยอะ เยอะ เยอะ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  เยอะเยอะ เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออดิเออดิ
ก็แบบนี้แบบนี้ เอ้า
บันเทิงจากชีวิตเนี่ย ก็ยังดีที่กลับมา ทางผู้สร้างเขาอยากให้เราใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
ใช่ครับ
พอมีวันเกิดเราใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากัน ผู้สร้างไม่ได้มา
Watch out!
เฮ้ย ได้ไหมล่ะ
ราคาเท่าไหร่
ไม่เห็นเข้ายังไง เอาชีวิตไปทิ้งเรียเทปเกินมีบัตรเกิด ไม่มีครับ เอาละดิ
เปิดตัวให้แมวก่อน
ไปไปไปหมดหมดหมดตัวนี้หมด เหลือตัวเดียวปะ
เหลือสองตัว
ทำไมมา
โอ้ย เบสิก
เย้ เบสิก พรุ่งนี้พี่นอนเพราะว่าวันนี้พี่ถึง7 โมงเช้าเลยอะวัน
จะถึง7 โมงเช้าเลยเหรอ
โมเมนต์
โมเมนต์สำคัญนะพี่
โมเมนต์สำคัญน่ะที่ อันนั้นน่ะ ไอคลิปอะเวลาเราไม่ได้บันทึกเราไปโหลดเอาเองอะโหลดเอาก็ได้นะ
อ๋อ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 
อ๋อออกเหรอพี่ออกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้ ไม่เห็นแล้วอะไม่เจอเลย
Their vehicle is smoking!
ใครไปเหยียบรถอะไรวะน่ะ
มัน มันทำไมมัน
มันจะทุกคนนะผมติดตามไป
เดี๋ยวนะไม่เจอดีบีเอสเมื่อกี้
ไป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  ไปฮะไปฮะ ช่างช่างช่างกันกล้วย
ไอ้ยมีรถข้างหน้า
อ้าว
เสือเริ่มเมื่อวันก็ไอ้
โอ้ยอยากขี่รถผ่านช้างเลยอ่ะเด็ดขาดเลยอ่ะ เป็นเด็ดขาดจริงๆอ่ะ
อยู่จึกเลยอ่ะ
คืออยู่ไกลก็จึ๊กอะ
บ้านน้ำบ้านน้ำบ้านน้ำ
ฝรั่ง
ตรงไหนอ่ะก็เห็นปะ มอเตอร์เกอร์เนี่ย
กับผมเลย
เฮ้ย
ก็เข้าบ้านแล้ว
เอา ชิดที่หลังคา
ช่วยด้วยมาเถอะ
ไม่ได้พี่รอ ผมเดินติดหลังคา
อือหือ
I'm recalling a
ทุบพีเตอร์ได้นะ
ปีนเหรอตรงเนี้ย
teammate.
อ้าวช้างอะไรอะอะไรผ่านหน้าเมื่อกี้
ช้างมาช้างมาช้างมาโอ้โหช้างเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยุทธหัตถีผม มาดิครับ
เฮ้ยเอ้ยมาดิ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 
มา มา มาดิ มา มาดิ เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายจะตาย
ซ้ำพี่ซ้ำ
ไม่ได้ซ้ำนะ
เออไม่ซ้ำไม่ได้
ให้ซ้ำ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 อ่ะจุ๊บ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 
I'm recalling a teammate.
โอ้ยน็อกพอดีน็อกพอดี
ทัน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 
โอ้ช้างสี่ตัวช้างสี่ตัวของจริงช้างสี่ตัวของจริง
Recall you.
ทั้งสี่ตัวของจริง
นี่แหละของจริง
พีเตอร์พีเตอร์มาพีเตอร์มา พีเตอร์มาขึ้นช้าง
โอเคครับ
ขึ้นช้างคนละตัวเลยพี่คนละตัวเลย
เฮ้ย
เลือกเลยเลือกเลย เอาดิ เฮ้ย
โอเคครับ
เลือกเลยเลือกเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุกคนทุกคนมาล้มตัวล้มตัวกัน
ช้างช้างรอช้างก่อน
ล้มกันล้มกันล้มตัวกัน มานี่กันมานี่กัน
รวมๆที่ปลอดภัยอะไม่ใช่ตรงเนี้ย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้มานี้ มานี้มานี้มานี้
ไป
อ๋อนี่
ไปไป
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเคมามามานี่มานี่มาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
รวม รวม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 
ยืนยืนยืนเรียงหน้าแถว
รวมรวมรวม รวม
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน เรียงหน้ากระดาน
ไป
กลับลำก่อนกลับลำก่อน
เอาดิ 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 เอาดิเอาดิ
ไปเลย
พี่ขอช้างดีๆพี่ขอช้างดี
ไปเลย ไปเลย เจ๊
เฮ้ยเอาดิเต้นได้ช้างเต้นได้เต้นได้เต้นได้เออเต้น
เจ๊
เต้นเต้น
ไอ้มันยิงไปกี่มา
ยก
ต้าขอเพลง
ไปหนึ่ง
ด้านซ้ายที่รถ
สองสาม
เลื่อนบน
ไป ลุย ลุย
ขอเพลงประกอบ
ลุย
เออ
ลุย
ๆเพลงประกอบยังพี่เพลงประกอบมายัง
มาแล้ว
เพลงประกอบ
ฮึบ ลุย
เฮ้ยนี่
ไหนไหนไหน
ฝั่งขวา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 
ไหน ขวา
ฝั่งขวาฝั่งขวา
โอเคโอเคน้อง
ลงวะ ลงวะ
เอ้ย
ไป
เอาไปดิเอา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 ไป ลุย ลุยโอ้ยเข้าบอลเข้าบอลเข้าบอลเอาบอลเอาบอล
เอ้ย
อยู่บอลอยู่บอลอยู่บอลมันหนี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 
หนีแล้วหนี หนีมันหนีน้ำมันหนีน้ำ
มันหนีแล้ว
นี่
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป รอพี่เด้อรอพี่เด้อรอพี่เด้อทุกคนทุกคนอันนี้นะ บอลเราไปเดินบนมันไปเดินบนมัน
โดน
ทุกคนทุกคนไปเดินบนเดินบนเดินบน
น้ำมัน
เอาไปเดินบนไปเดินบนไปเดินบน
DBS มันระวังนะ DBS
ทุกคนทุกคนไปนี่แล้วทุกคนไปนี่แล้ว
เฮ้ยหลอนอะบอกเลย
มีหลอดนะ
เฮ้ยมาวนมาวนมาวน
หลอนอะเออ
วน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 
วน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 
เดินเดิน เดิน เออดิเออดิ
ไม่อยู่ตรงนี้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  เผา
ลงมา อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเอ้ยออกมาดอกบี้ออกมาแล้วเออสวย
แผลกรุงศรีแผลกรุงศรี ไอ้คนเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรวะเนี่ยอะไรอะประมาณเนี้ย
ฮึบ จงอย่ากลัวศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า แม้ชายจะเล็กเพียงใด เหยียบเหยียบเหยียบอย่าลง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 เหยียบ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  เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบ เหยียบ ยังไงต่อยังไงต่อ ไปดิ สวย
บุ้ม
โอ้โห หน้าผม
โลมาก
Marked a location.
เฮ้ยตรงไหนอะ มาแล้ว
ตาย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 
ใช่
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกตัวนั้นไม่น็อก
ไปไปไปนั่ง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 
ไอ้ชิบไม่ตายเหรอ เกือบสิ้นที่อ่ะ
เน่าเลยเน่าเลยเน่าเลย
ใช่ใช่ใช่ สองตัวนะ
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เดี๋ยวเราดูก่อนนะ เชี่ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึงข้างหน้าเลย
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
มันขับหนีรอด
ดีไหม
นู่นเขา
Marked a location.
รู้เจ็บมาก เขานู้นเลยพี่เด้อ ใช่เห็นอะไรนะ สวย ช้างช้างช้างอมดำ
We are number one.